แกงฟักอ่อนใส่ปลาย่าง อาหารเหนือคุณพรฟู้ดค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ วันนี้คุณพรมาเก็บต้นดอกก้มก้อของเรา ดอกก้มก้อ วันนี้หอมหอมค่ะทุกคน เอาดอกไปใส่แกงอร่อยมากๆเลยนะ จะบอกให้ วันนี้คุณพรก็จะเหลือที่ดอกแก่ๆเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ เราก็เอาอ่อนๆออกมาแกงกันก่อนค่ะ เอานี้ใส่แกงฟักแฟงอ่อนค่ะ เอามาล้างทำความสะอาด ก้มก้อเราต้องใส่ตอนที่หลังแกงสุกแล้วนะคะ ถึงจะใส่ค่ะ ล้างเสร็จแล้วแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ วันนี้จะมาอวดฟักแฟงค่ะ ไปซื้อฟักแฟงจากตลาดมา ลูกเล็กๆค่ะทุกคน กินได้ถึงข้างในด้วยนะ แบบนี้ค่ะ สีเขียวแบบนี้ยังไม่แก่นะ เป็นฟักอ่อนค่ะทุกคน วันนี้จะมาปอกให้ดูด้วยนะ มาทำกับคุณพรได้เลยค่ะ ง่ายๆ และก็อร่อยด้วยเจ้า ปอกเสร็จแล้วก็มาล้างทำความสะอาดก่อนนะเจ้า เผื่อมันกระดุงกระเด็นออกค่ะทุกคน มาล้างน้ำก่อนค่ะ วันนี้เราจะใส่ปลาย่าง ปลาช่อนทะเล ปลาจิ๊กโก๋นั่นเองค่ะ ปลาก็ต้องเอามาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ แล้วก็ตัดครึ่งค่ะ วันนี้พรใช้2ตัวนะคะ ปลาช่อนทะเลค่ะ แล้วอย่าลืมมีมะแขว่นด้วยนะเจ้า ใส่มะแขว่นแล้วหอมขนาดเลยเจ้า คนเหนือต้องฮู้จักเลยเด้อ มะแขว่นนะเจ้า โขลกตำให้ละเอียดเด้อ บะแขว่นนี่นะ ถ้าบ่ตำบ่ละเอียดนี่บ่ลำเด้อเจ้า หอมฟุ้งทั้งห้องเลยค่ะ ตำเสร็จแล้วก็มาพักใส่ถ้วยเล็กๆไว้ก่อนค่ะ เรามาแกงกันเลยค่ะ ตั้งกระทะตั้งน้ำให้ร้อนก่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องพริกแกงลงไปได้เลยค่ะ วันนี้คุณพรใช้เป็นพริกแกงเมืองเช่นเคยค่ะ เขียนตรงหน้าสคริปต์ให้เรียบร้อยนะเจ้า เมื่อน้ำเดือดตะลุ่นตะลุ่นแล้ว เราก็ใส่ปลาจิ๊กโก๋เราลงไปได้เลยค่ะ เราใส่ให้สุกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พร้อมกับฟักไปเลยค่ะ เพราะว่าปลาจิ๊กโก๋นี้ใส่ไม่นานนะ เดี๋ยวก็นิ่มสุกแล้วค่ะ สุกไวมากค่ะ ไม่เหมือนปลาแห้งทั่วไป ปลาย่างทั่วไป ปลาจิ๊กโก๋ ปลาช่อนทะเลจะนิ่มค่ะ เราก็ใส่ฟักตามลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็รอสุกพร้อมกันทุกอย่างกับฟักกับปลา เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงตามใจชอบได้เลยค่ะ รอจนฟักเปื่อยก่อนนะเจ้า เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้ว ปลาเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ดูฟักก็สุกแล้วเจ้า เมื่อฟักเราสุกเป็นสีใสแบบนี้ก็คือว่าสุกแล้วค่ะ ปรุงแต่งด้วยน้ำปลาลงไปค่ะ 2 ช้อนค่ะ เหมือนเช่นเคยที่บอกเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศภาคเหนือของเรานั่นเองค่ะ มะแขว่นเจ้า บอกก่อน คนเหนือต้องฮู้จักละเด้อ มะแขว่น ลำแต๊ๆ แหมเหมาะเจ้า กลิ่นหอมรสชาติอร่อยๆ นะคะ ต้องไปลองทำชิมดูนะคะ ถึงจะรู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนค่ะ ใส่มะแขว่นเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยก้อมก้ออีกแล้วค่ะ สมุนไพรภาคเหนืออีกแล้วค่ะ ก้อมก้อ ภาคอื่นไม่รู้จะมีใครปลูกไหมคะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ค่ะ ไม่ฉุนเหมือนมังลักนะคะ ผักอีตู่แบบนี้ไม่ใช่เลยนะคะ ผักก้อมก้อก็คือผักก้อมก้อนั่นเองค่ะ หอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวคุณพรแบบนี้ค่ะ ปลูกเองทานเองอร่อยมากๆ เลยเจ้า ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะทุกคน กินข้าวกับคุณพรนะคะ มื้อนี้อร่อยแน่นอนค่ะ แกงฟักอ่อนใส่ปลาย่าง ปลาช่อนทะเล หรือปลาจิ๊กโก๋นั่นเองค่ะ ลำแต๊ๆ ลำขนาดแหมแล้วเจ้า วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านในการรับชมมากๆ ค่ะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องคุณพรฟู้ด Story ไว้ตวยนะเจ้า และก็เพื่อนเรา เพื่อนรัก เพื่อนเลิฟทุกท่าน ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน